วันนี้เราอยู่ในเกม เมล่อน playground อัปเดตใหม่ อันนี้มัน อ่า อันนี้ผมไม่ได้สร้างเองมันสร้างมาให้ผม
เรื่องเตียงเตียงหมอน
อืมอร่อยมากอร่อยมากเลย อืม ไม่สะทกสะท้านกับยาที่ฉันใส่เข้าไปเลยเหรอ งั้นแกตายนี่เอาโอ้ <laughs> ฉันรู้อยู่แล้ว ฉันก็เลยสลับเค้กอันใหม่ยังไงล่ะ แล้ว เดี๋ยวแป๊บ นี่จานบ้า แล้วแกก็ตายซะ เดี๋ยวแป๊บ อีโต๊ะบ้านี่ แล้วก็มาอยู่ช่วงอาวุธใหม่ จะมีในส่วน ของคาถานั่นเองนะ
อืม
คาถาเพิ่มมาใหม่ นั่นเอง มีคาถานี้ เออยังเหลืออีกนี่หว่า แต่ว่าผมขอลองคาถานี้ก่อน คาถานี้คาถาคาถาลูกโป่ง ทุกคนพอจะเดาออกกันไหม
เราก็ยังที่สุด
นี่ไงล่ะทำให้ตัวละครกลายเป็นลูกโป่ง คาถาต่อมา
เปิดเข้ามา ก็ให้สายคุณอรุณรุ่งเรือง
คาถาหนาม
เราเข้าเลยก็ ขออนุญาตวางสายนะครับ
จะทำให้ตัวละครกลายร่างเป็นมนุษย์หนามทันที ในไม่กี่วิ โอเคมาดูกันซิว่า โอ้ย จกออกมาทีเดียวเลยดีกว่ามา จกออกมาทีเดียวเลยดีกว่านะ แล้วก็นี่ แล้วก็ไม้กวาด แล้วก็ต้นไม้ แล้วก็ป้าย stop stop minute มา จากนั้นก็มาลองดูกันกับตัวละครแตงโมเหมือนเดิม อ้าวมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย แค่นี้ มากันเลย กับอีกอันนึงคาถานี้ จะทำให้ตัวละครกลายพันธุ์นั่นเอง สโลว์ด้วย คาถาต่อมาใช้กับแตงโมเหมือนเดิม มีผลสุดแล้วโอ้โหผมเกลียดมันมาก อ๋อ มันคาถาสารพิษ ถ้ามันเปื่อยเสร็จแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไร คาถาคาถาต่อมา คาถาผี แล้วก็ ผีสามารถเข้าสิงอะไรก็ได้ นี่แล้วผีก็จะมาเข้าสิงแตงโมตัวนี้ แล้วพอมีตัวละครมาอีก ผีก็จะมาเข้าสิง มาต่อกันที่คาถา เอ่อ คาถานี้กันดีกว่า มา คาถานี้คือคาถาโรคเอดส์ คาถาโรคเอดส์ เธอทำให้ตัวละครเป็นโรคเอดส์นั่นเอง ไม่ใช่ตัวละครจะลื่นขึ้นนั่นเองนะ คาถาต่อมาคาถาดาวคาถาสุดท้าย ก็ยังยังยังไม่สุดท้ายนี่หว่า เดี๋ยวคาถานี้อีกเว้ย มาคาถานี้ เป็น กาวนั่นเองนะคาถาที่เสกกาวออกมาได้ เหมาะกับทำท่าแอคตัวละคร ให้ตัวละครแอคท่าตามที่เราอยากให้ทำ ต่อมาคาถาดาว คาถาดาวนะ จะทำให้ตัวละครเรืองแสง นั่นเองนะ เฮ้ยไอ้ กินจะมากินตับแก เฮ้ยจะ เฮ้ย นี่เลย ซองกินซะ นี่อัดลูกซอง เฮ้ย จะไม่เป็นไรหรอกกินตับกินตับ
ตอนแรกเขาที่ผมคิด
กินตับกินตับกินตับเฮ้ยเว้ยเว้ย อย่า ทำ นี่ แกบังอาจกินเพื่อนฉันเฮ้ยแกบังอาจฆ่าเพื่อนฉันจะได้กินตับแกล่ะกินตับกินตับ
จบ
กินตับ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 ฉันจะกัดแกนี่กระทืบถีบเลยเฮ้ยนี่ เออออกไปซะ พวกแกนี่โดนนี่ซะ ลูกซอง อ้อ อ่า แล้ว จะกินตับแกให้ได้ แกออกไปตรงนี้นะวะ
การโดนอะไร
อาย อ่า เอือเอือเอือ
ตายแล้วจับดึงเอาที่
มันเล่นไปเอง
มันการโดน
แจ้งเสีย
มึง เออว้ายนี่มันตัวบ้าอะไรวะเนี่ย ต้องยิงแล้ว ขอยิงฉันไม่เข้าหรอกว่าจะ พ่อแก แทงเลยเฮ้อ โอ้ย ฉันเจ็บ อ้าน้ำ ว่าน้ำเต็มไปหมดเลย โอ้โห ฉันกำลังจะตายแล้วไม่ ค่อยจะป้ามาช่วยแล้วครับ วางปืน โอ้ย ติดแขนติดแขน ไป ฮ่าฮ่ามาฉันมาช่วยแล้ว มึงก็ยิงดีๆหน่อยได้ไหมเนี่ยมึงยิงมั่วเลย มาสิวะไอ้บอสซอมบี้ เอ้า เออ อ่าฉันกำลังจะกลับบ้านพอดีย่า แกไอ้มนุษย์กระจอกกระจอกเอานี่ไปกิน โอ้ ยังมีของอีกมากมายนะครับที่ผมยังไม่ทันได้ให้ทุกคนดูนะ แต่ว่าของแต่ละชิ้น เอาไว้ อี พี หน้า ละกัน นะครับ ผมไปแล้ว อย่าลืมกดติดตามด้วยไม่งั้นไอ้พวกนี้ตายแต่ไม่ทันแล้วล่ะ